สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับคลิปดีๆ คลิปที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคน ฝันใหญ่ไม่ผิดนะครับ สิ่งที่ผิดคือไม่เดินตามฝัน พี่ไนท์ก็เป็นอีกคนนึงนะครับที่มีความฝันที่ยิ่งใหญ่ แต่พอเรียนจบมา ความฝันมันเปลี่ยนไปนะครับ ความฝันทุกคนในแต่ละช่วงวัยย่อมเปลี่ยนไปตามความคิดและวัยนะครับ ในวัยเด็กก็อยากจะเป็นฮีโร่ พอเรียนหนังสือโตมาก็อยากจะเป็นคนที่เหมือนคนที่ใกล้ชิดครับ เขาคนนั้นเก่ง เขาคนนี้เก่งก็อยากจะเป็นอย่างนั้น พอโตมาเริ่มรู้ว่าหนทางชีวิตเลือกทางรอดมากกว่าความฝัน พี่ไนท์ตัดสินใจเข้าไปทำงานที่โรงงานแห่งหนึ่งครับ ได้เป็น QC แต่ทำไปมันก็รู้สึกว่าไม่ใช่ตัวตนของเรา ลาออกมาทำงานต่ออีกที่หนึ่งเป็นถึงหัวหน้างานเลยนะครับ แต่ทำไปสักพักเราก็รู้ว่ามันไม่ใช่ทางเลือกของชีวิตเรา พี่ไนท์ก็ตัดสินใจออกมาเดินตามความฝันครับ ความฝันของพี่ไนท์คือการทำคลิปวิดีโอตัดต่อวิดีโอ และเป็นการพูดเพื่อช่วยเหลือสนับสนุนสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคน ถึงแม้ฝันของพี่ไนท์ยังไม่ถึงจุดหมายปลายทาง แต่พี่ไนท์ก็เลือกจะทำตามฝัน หลายคนก็อยากจะทำตามฝัน ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนได้เดินตามฝันและสู่จุดมุ่งหมายของฝันนะครับ ฝันใหญ่ไม่ผิด สิ่งที่ผิดคือไม่เดินตามฝัน จำไว้อย่างหนึ่งว่า โอกาสอยู่ในมือคุณ คุณจะคว้ามันไหมหรือเปล่า คุณจะเลือกเดินตามฝันไหม ถ้าวันนี้คุณยังไม่มีเวลาเหลือ ให้คุณใช้เศษเวลาที่คุณมีจากงานประจำทำความฝันของคุณ แม้เป็นช่วงเวลาเล็กๆน้อยๆ มันก็สามารถสร้างความสุขให้คุณได้ เพราะคุณได้ทำความฝันของคุณ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆความฝันนะครับ สวัสดีครับ